เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้รถบ้านนะครับสภาพดีเดิมๆเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับไม่เคยแก๊สเครื่องสดๆสภาพพร้อมใช้ได้เลยกับราคามอไซค์ครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทสภาพดีครับใช้ต่อได้อีกยาว Toyota Corolla หนึ่งจุดสาม ครับปี เก้าห้า ประหยัดน้ำมันด้วยครับเครื่องหัวฉีดภายในยังสวยครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะหนังมีแตกรายงานบ้างนะครับแตกตะเข็บบ้างตามรูปนะครับสำหรับเบาะคนขับนอกนั้นสมบูรณ์ไม่ขาดครับฟูๆเลยถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่โคราชเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับห้องเครื่องสวยสะอาดแห้งๆคันหน้าบอดี้เดิมๆบางๆไม่มีรอยชนหนักสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ